GIORNO+ มาแทน Scoopy i หรือเปล่า ว้าวุ่นเลยทีนี้คำถามนี้หลายคนถามกันมากว่า GIORNO+ ที่ Honda เปิดตัวล่าสุด จะมาแทน Scoopy i หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทั้งสองรุ่นยังมีขายที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศค่ะ ทั้ง GIORNO+ และ Scoopy i สองรุ่นนี้ต่างกันยังไง ระหว่างรุ่นพี่เกิดก่อน และรุ่นน้องเพิ่งเกิด มาดูว่ารุ่นไหนคือรุ่นที่ใช่สำหรับคุณ ไป เริ่มต้นจากสไตล์ที่แตกต่าง Scoopy เป็นสไตล์มินิมอล ออโต้มินิมอลแฟชั่น Giorno เป็น modern classic fashion high premium fashion มาพร้อมคอนเซปต์ The New High บอดี้ส่วนหน้าทรงกลม พร้อมไฟหน้าอยู่บน fairing ด้านหน้า มีไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆ แบบนี้ Giorno ไฟหน้าอยู่ที่แผงคอ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ fairing แก้มซ้ายขวาจะดูต่ำลงมานิดนึง ทรงหน้าออกทรงเหลี่ยม มีสิ่งที่เหมือนกัน ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้ ยางหน้าของ Scoopy เป็นยางแบบ tubeless ของ Dunlop ขนาดยางล้อหน้าอยู่ที่ 100/90 ขอบ 12 ยางหลังอยู่ที่ 110/90 ขอบ 12 เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนของ GIORNO+ เป็นยางของ Duro ขนาดเดียวกันกับ Scoopy ยางหน้า 100/90 ขอบ 12 ยางหลัง 110/90 ขอบ 12 ค่ะ ระบบเบรกหน้าของ GIORNO+ โชว์เหนือด้วยดิสเบรกพร้อม ABS สำหรับรุ่น ABS และปั๊มเบรก Nissin 2 pot สีทอง ของ Scoopy มาพร้อมดิสเบรกธรรมดา และปั๊มเบรก 1 pot ของโตคิโกะ โช้คอัพหน้าของ Scoopy เป็นแบบ telescopic โช้คอัพหน้าของ GIORNO+ ก็ telescopic ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของ Scoopy เป็นแบบดิจิตอลผสมกับอนาล็อกใช้งานง่าย หน้าปัดเรือนไมล์ของ Giorno นั้นไซส์มาแบบ Full Digital เต็มขั้น สวยหรูเลย GIORNO+ เดินทางใกล้ไกลไม่หวั่นด้วย AC Socket สามารถชาร์จแบตอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือได้ เป็นแบบ Type A ที่สำคัญเปิดได้อย่างหรูหราแค่สไลด์ ว้าว นี่เลย มีที่ล็อกสำหรับวางโทรศัพท์มือถือ ไม่ให้ขยับเวลาขับขี่ ปลอดภัยหายห่วง Scoopy i ก็ให้ช่องเสียบแบตโทรศัพท์มือถือเช่นเดียวกัน เปิดโดยการง้างนิดนึง นี่ ช่องใหญ่ใส่ของเพิ่มได้ แต่ไม่มีที่ล็อกโทรศัพท์นะ ทดแทนโดยการให้ช่องเก็บของด้านหน้ามาอีกหนึ่งช่องแบบไม่มีที่ปิดค่ะ Scoopy i ให้กุญแจแบบ Smart Key ใช้งานคู่กับ Smart Controller แต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะ เฉพาะรุ่นท็อปขับ 12 เท่านั้นค่ะ ส่วน GIORNO Plus ให้กุญแจแบบ Smart Key ทั้งท็อปและรองท็อปเลยค่ะ ล้อแม็กทั้งคู่ได้กุญแจรีโมททั้งคู่เช่นเดียวกัน เพิ่มความสะดวกสบายด้วยขอเกี่ยวอเนกประสงค์ในรุ่น GIORNO Scoopy i ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะ นี่มีขอเกี่ยวเช่นเดียวกันเลย Smart Controller ของ Scoopy i สามารถกดเปิดเบาะได้นะ เปิดเบาะตรงนี้เลย ฟึบ นี่ ใต้เบาะความจุของ U-Box ประมาณ 15 ลิตร และเติมน้ำมันตรงส่วนท้ายนะคะ จะเติมน้ำมันรุ่นนี้ต้องลงจากรถก่อนนะ Smart Controller ของ GIORNO เปิดได้ทั้งเบาะและฝาถัง เราเปิดเบาะกันก่อนเลย ฟึบ นี่ ว้าว ใหญ่มาก เปิดเบาะง่ายๆ สบายๆ พร้อมกับ U-Box ขนาดใหญ่ ใหญ่กว่า Scoopy 2 เท่าได้มั้ง ความจุอยู่ที่ 30 ลิตร จุแบบจุใจได้เลย จะเติมน้ำมันใช่ไหม ง่ายๆ สบายๆ เลย ว้าว เปิดแล้ว เปิดง่ายๆ นั่งอยู่ก็เติมน้ำมันได้นะ รุ่นท็อปของ GIORNO มาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาลนี่พร้อมกับที่จับท้ายขนาดใหญ่ สีเดียวกับตัวรถ สวยงามใช่ไหมล่ะ Scoopy i รุ่นท็อปขับ 12 มาพร้อมกับเบาะสีดำให้คาดสีเทามานะ ช่วยให้เบาะดูมีมิติ และที่จับท้ายสีดำเข้ากับตัวรถเช่นเดียวกัน อันนี้สไตล์มินิมอลมินิใจค่ะ Scoopy i มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ESP ขนาด 110 ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 109.51 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 10 ต่อ 1 แรงม้าอยู่ที่ 9 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิด 9.3 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีค่ะ ว้าว GIORNO Plus นั้นไซส์มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP Plus นี่ให้รุ่นพัดมาเป็นรุ่นที่ดีที่สุดใน section 125 cc แล้วนะ บอกเลยว่าปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 124.77 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 11.5 ต่อ 1 เยอะกว่า Scoopy ขึ้นมาเยอะเลยนะ ที่สำคัญแรงม้าอยู่ที่ 10.73 ที่ 8,500 รอบต่อนาทีค่ะอ้อเพิ่มเติมอีกนิดนึง น้ำหนักตัวรถ GIORNO Plus ตัวท็อปอยู่ที่ 120 กิโลค่ะ ส่วน Scoopy i คันนี้น้ำหนักเบาๆค่ะ ตัวท็อปรุ่น Cub 12 น้ำหนักอยู่ที่ 95 กิโลเท่านั้นค่ะ น้ำหนักตัวรถ Scoopy i เบากว่า GIORNO นะ แล้วในส่วนของความจุน้ำมันเชื้อเพลิง GIORNO Plus จุได้ 5.4 ลิตรค่ะ Scoopy i จุได้ 5.4 ลิตรเหมือนกันนะ แต่อัตราสิ้นเปลืองพลังงานของ Scoopy i ทำได้ดีกว่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 55.4 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ส่วน GIORNO Plus อยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะ รุ่นไหนคือรุ่นที่ใช่ คุณต้องเลือกและตัดสินใจ อยากได้มินิมอล น่ารักน่ารัก save งบในกระเป๋า ใช้จ่ายน้ำมันประหยัดก็ต้อง Scoopy i ค่ะ แต่ถ้ามองหารถสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกก็ต้อง GIORNO Plus ค่ะ เขามาพร้อมกับน้ำหนักตัวที่มากขึ้น แต่อัตราเร่ง แรงบิด แรงม้าทำได้ดีขึ้นมากเลยนะ วิ่งได้ไกล ถังน้ำมันวิ่งได้จุใจ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร เปลืองกว่านิดหน่อย แต่ตอบสนองได้ไวกว่า เลือกได้เลยค่ะ สิ่งสุดท้ายที่มีความต่างคือเรื่องของราคาค่ะ Scoopy i ตัวท็อปราคาอยู่ที่ 54,000 GIORNO Plus ตัวท็อปอยู่ที่ 66,900 รุ่นนี้ขายเท่าราคาเปิดตัวนะ ชอบรุ่นไหนตัดสินใจเลือกเลยค่ะ ที่สำคัญมีขายทั้งสองรุ่นเลยนะ